บางทีบางคนเขาเลี้ยงไว้เนี่ยคือ เลี้ยงไว้สุขภาพจิตเขาดีในธรรมชาติถ้าเกิดอยู่บางทีไม่เกินปีก็เสียชีวิตไม่ว่าจะโดนใบพัดเรือหรือว่าอะไรมันไม่ถูกหรอกที่เราเอามันมาเลี้ยง แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะเราไม่ได้เหลือธรรมชาติให้เขาแล้วที่จะให้เขาอยู่จริงๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมรายการ MADCEO คุยเปลี่ยนโลกวันนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณกิตติพงศ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของ HomeZoo นั่นเอง หัวข้อที่ผมจะมานั่งคุยกับพี่กิตติพงศ์วันนี้เองเนี่ยครับคือ
ครับ
Big Five ของคุณกิตติพงศ์ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มาเดินทัวริงแล้วก็ได้ดูสัตว์ต่างๆนานา ผมก็เลยอยากรู้ว่าทั้งชีวิตเขาเนี่ยอยู่กับสัตว์มาตลอดเลยอะไรบ้างที่เป็น Big Five ของเขาที่เขาเจอมาแล้วแบบไม่มีวันลืมเริ่มได้เลยครับพี่กิตติพงศ์ Top ไฟว์
อ่า
มีอะไรบ้างครับ
ครับหมายเลขหนึ่งคือตะภาพม่านลายนะฮะตะภาพม่านลายเป็นสัตว์ที่ผมให้ความสนใจมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ผมมีโอกาสเก็บตัวอย่างได้ครั้งแรกตั้งแต่ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
และทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ ตะภาพม่านลายมีความพิเศษเพราะว่า เป็นสัตว์น้ำถิ่นเดียวที่มีเฉพาะในประเทศไทย และตอนนี้อยากจะกล่าวได้ว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติ
ครับ
เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ ถ้าตอนนั้นผมไม่ได้ทำไม่ได้เก็บไว้
อืม
ผมคิดว่ามันก็อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะว่าในจำนวนตะภาพที่ผมเก็บมาทั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว มีหลายตัวที่ถูกใช้เป็นพ่อแม่ในการผสมพันธุ์ของหน่วยราชการ
อืม
นะก็ทำให้มันได้ขยายเผ่าพันธุ์ไปได้อีกสักระดับหนึ่ง
ครับคือคำว่าสูญพันธุ์ของทางพี่กิตติพงศ์เองเนี่ยคือทางธรรมชาติไม่เหลือไม่เหลือคือไม่มีการค้นพบมาเป็นระยะเวลายี่สิบปี
นะ ใช่ ตัว ตัวสุดท้ายนะที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะฮะ คือ ยี่สิบ ปี
ยี่สิบปีตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยเท่าที่ทราบคือมีแค่ที่บ้านพี่เท่านั้นหนึ่งตัว
เอ่อ มีที่บ้านผม แล้วก็ที่สถานีของกรมประมงอีกไม่ ไม่กี่ตัว
อืม
ตะภาพม่านลาย ทุกวันนี้ ถูกแบ่งละเอียดมาก แต่ละถิ่นแต่ละประเทศก็ถูกแยกไปเป็นคนละชนิด เพราะว่า
อืม
ไอ้ความแตกต่างทางสายพันธุกรรมมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะ ก็เลยทำให้ตะภาพม่านลายพันธุ์แท้นะฮะ เหลืออยู่น้อยตัวมาก
ครับ
เพียงไม่กี่ตัวในโลกนี้
อืม
แล้วตะภาพม่านลายตัวที่บ้านผมเลี้ยงเนี่ยก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในทั้งในบรรดาม่านลายทั้งหมดที่มีอยู่เท่าที่มีคนรับรู้นะ แล้วก็อ้างอิงได้จริงๆ
ครับ อืม
ดังนั้นม่านลายตัวนี้ก็คือม่านลายที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเป็นที่รับรู้กันทั่วโลก
เป็น อืมเป็นเพศเมีย
สำหรับในวงการนะ
นะครับเพศเมียอายุประมาณสักเก้าสิบกว่าปีเกือบร้อย
ครับ เอ่ออายุเนี่ยมันไม่มีใครสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่ไม่เคยมีการเลี้ยงไม่เคยมีข้อมูลอะไรมาก่อน
อืม
อายุจึงเกิดจากการประมาณการโดย <coughs> โดยผมใช้หลักการ การสังเกต เพราะว่าผมเลี้ยงม้าลายนี้มา สามสิบเก้า ปี ตลอดสามสิบเก้า
อืม
ปีที่อยู่กับผมเนี่ยมันมีความเจริญเติบโตมีความยาวกระดองเพิ่มขึ้นมาแค่ สิบ กว่าเซน ผมจึงอนุมานว่าอายุช่วงที่เราจับได้ตอนนั้นน่าจะประมาณ ห้าสิบ มาแล้ว แล้วก็มาบวกอีก
อืม
สี่สิบ ดังนั้นอายุปัจจุบันมันก็คือประมาณสัก
อืม
เก้าสิบ หรือใกล้ใกล้ใกล้เคียงอายุ หนึ่งร้อย ปีนะ
ตัวนี้ที่มาเนี่ยคือมาจากแม่กลอง
ตรงนั้นยังเป็นยังเป็นแม่น้ำแม่กลองอยู่ หน้าเขื่อนวชิราลงกรณ์ในสมัยก่อนที่อำเภอท่าม่วง
นะครับ อืม นะครับ ก็คือตัวตะภาพตัวนี้ใหญ่มากๆ สวยงามมากๆ ตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่นี่จริงๆ ผมก็มองเห็นเขาอยู่
ครับ
นะครับ Second ล่ะครับ สอง ของพี่กิต
อันดับสองคือปลาโลมาหัวบาตรนะผมเคยเลี้ยงปลาโลมาเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะ
ครับ
ผมชอบปลาโลมาตั้งแต่เด็กนะมีความฝังใจเพราะในสมัยนั้นจะมีหนังทีวีเกี่ยวกับปลาโลมานะชื่อฟิปเปอร์ว่าปลาโลมามันมันมันน่ารักนะมันก็เป็นความรู้สึกที่ฝังใจ
ใช่ครับ
สมัยนั้นในยุคแรกคงไม่ไม่คิดไกลไปถึงว่าอยากได้นะคืออยากจะเห็นอยากจะเลี้ยงอยากจะได้ใกล้ชิดปลาโลมาจนเมื่อมาทำธุรกิจเกี่ยวกับปลาสวยงามมีโอกาสที่จะมาคลุกคลีกับพวกสัตว์น้ำขนาดใหญ่พวกนี้นะก็เลยมาถูกทางมาถึงจุดที่สามารถรู้จักกับชาวประมงที่เขาจับปลาโลมาพวกนี้นะทำความฝันตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กให้เป็นจริงนะก็เลยต่อขอซื้อปลาโลมาเข้ามา
ผม ตอนนั้นเอามาเลี้ยงกี่ตัวนะครับทั้งหมด
ตอนนั้นเลี้ยงสามตัวฮะ
ครับ เมื่อตอนนั้นที่ซื้อมาตัวละเท่าไหร่พี่กิตซื้อปลาโลมามาเลี้ยงนะ
คือ ตอนนั้น
ซื้อจากชาวประมงนะครับ
ปลาปลาโลมาในสมัยนั้นราคาตัวละหมื่นบาทแต่ว่าเราคุยกันถูกคอซื้อสองตัวก็เลยแถมให้ตัวหนึ่งกลายเป็น
ตัวละ
สามตัวสองหมื่นนะ
<laughs>
<laughs> แต่ แม้ปลา
แต่เงินหมื่นหนึ่งในเมื่อตอนนั้นคือ สามสิบ กว่าปี
เอ่อเงินหมื่นก็เอาไปว่าคูณคูณห้าแล้วกันผมว่านะฮะหนึ่งหนึ่งคูณห้าแต่ว่าปัญหาของ ของปลาโลมาครั้งแรกสุดก็คือหนึ่งมันต้องการที่เลี้ยงที่กว้างมากดังนั้นจึงต้องสร้างสระว่ายน้ำขึ้นมาเพื่อให้มันอยู่คือปลาแค่
อืม
สองหมื่น บาทแต่ว่าต้องทำบ่อประมาณหนึ่งล้านบาทเพื่อสร้างระบบมีฟิลเตอร์มีอะไรเพื่อให้ปลาโลมา
อืม อืม
มาอยู่ในพื้นที่จำกัด
ท ทำไมถึงตอนนั้นชาวประมงเขาจับปลาโลมามาแล้วเขามาขาย แล้วถ้าเกิดวันนั้นพี่กิติพงศ์ไม่ซื้ออ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับปลาโลมาเหล่านั้นที่จับมาได้ ผมผมถามอย่างนี้ได้ไหมครับ
ในยุคนั้นที่เขาจับปลาโลมาเพราะว่าเขามีคำสั่งซื้อจากสวนสัตว์ ซึ่งได้รับการซึ่งสวนสัตว์ก็ขออนุญาตจากกรมทางราชการในสมัยนั้น
ครับ
เพื่อใช้ในกิจการสวนสัตว์นะ
อืม
ชาวประมงเขาก็จับเข้ามาเวลาจับมาเขาก็ต้องทำทำบ่อเลี้ยงริมทะเลมาสต็อกปลาเพื่อให้แข็งแรงก่อนขนย้ายนะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็เลยเป็นข่าวดังขึ้นมามีรายการทีวีไปออกว่าเออมีปลาโลมาชาวบ้านทำฟาร์มปลาโลมาซึ่งผมพอได้ยินแล้วก็หูผึ่งเพราะเป็นสิ่งที่ผมผมชอบมากผมผมสนใจ
ก็เลยไป เอามาเลี้ยงบ้าง
ก็เลยไปดูนะ พอไปดูปุ๊บอ่ะเราเห็นบ่อเขาแล้วเออขนาดนี้เคยบ่อบ้านเรามันก็น่าจะเป็นไปได้สมัยที่ผมยังเด็กอยู่มันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พวกฝรั่งเอาปลาโลมามาโชว์ในกรุงเทพโดยเขาใช้แค่บ่อพลาสติกขนาดใหญ่ใส่น้ำนะฮะคือเป็นบ่อบ่อโชว์ซึ่งผมคิดเออถ้าเราทำบ่อประมาณแบบนั้นแต่ว่าใหญ่กว่านั้นนะฮะมันก็น่าจะที่จะเลี้ยงปลาโลมาได้
อ่า อืม อืม
เลยเกิดเกิดโครงการเลี้ยงปลาโลมาขึ้นมาก็เลยเอาพื้นที่บ้านทั้งสนามนะฮะคือประมาณสักร้อยกว่าตารางวาก็ทำเป็นบ่อปลาโลมาขึ้นมา
อืม จริงๆเนี่ยสำหรับผมเองผมรู้สึกมันเป็นเส้นบางๆเลย
อืม
ระหว่างคนที่รักสัตว์ แล้วก็เห็นสัตว์อยู่ในธรรมชาติ
ใช่
กับคนที่รักสัตว์แล้วเอาสัตว์มาครอบครองไว้กับตัวเอง
อ่ะ ฮะ
คือหลายๆสัตว์ที่พี่กิตพูดมาเนี่ยในธรรมชาติไม่เหลือแล้วด้วยซ้ำไปเพราะพี่กิตก็โดนหนักมากในตอนนั้นที่ถึงต้องปล่อยปลาโลมาเหล่านั้นไป
ครับอ่าผม ผมชี้แจงอย่างนี้นะฮะคือ คือปลาโลมาเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่คนทั่วไปดูนะฮะมันมันไม่ควรที่จะมาอยู่ในที่ ที่กักขังโดยเฉพาะที่กักขังในบ้านเนี่ยคือคนไม่รู้ไม่เห็นภาพเนี่ยเขานึกก่อนเฮ้ยอย่างนี้มันทรมานสัตว์นะคุณคุณเป็นไปได้ยังไงเอาปลาโลมามาเลี้ยงกลางกรุงเทพแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วเพราะปลาโลมาที่ผมจะเลี้ยงมันไม่ใช่พันธุ์ปลาโลมาปากแหลมที่วันๆกระโดดโลดเต้นนะฮะ
อืม
มันเป็นเป็นโลมาเขาเรียกว่าโลมาหัวบาตรซึ่งโลมาหัวบาตรจัดเป็นโลมาที่มีขนาดกลางค่อนข้างเล็กนะแล้วอุปนิสัยก็ไม่ใช่โลมาที่กระโดดโลดเต้น
อืม
นะเป็นโลมาที่เข้าแม่น้ำบ่อยๆสามารถปรับตัวที่อยู่ในพื้นที่ที่เล็กกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องอยู่แบบ Open Sea หมายถึงเป็นท้องทะเลกว้างขวางอะไรอย่างนั้นนะคือสายพันธุ์เนี่ยฮะผมผมก็เจาะจงหน้าแรกแล้วเพราะว่าผม <coughs> สนใจปลาโลมาผมอ่านหนังสือทุกเล่มที่หาได้เกี่ยวกับปลาโลมามาก่อนแล้วผมให้ความสนใจกับโลมาสายพันธุ์หัวบาตรเพราะผม <coughs> เคยอ่านเจอว่ามันมีพบในแม่น้ำโขง
อืม
เป้าหมายที่ผมต้องการครั้งแรกคือเราไม่ได้เลี้ยงมันเพื่อมาเป็นสัตว์เลี้ยงมากระโดดโลดเต้นโชว์ให้คนทั่วไปผมต้องการเลี้ยงในกึ่งศึกษาความเป็นอยู่เพราะเป้าหมายผมคือปรับให้ปลาโลมาจากทะเลเป็นปลาโลมาน้ำจืด
ครับ
ว่าจะทำได้หรือเปล่าในที่สุดผมก็ทำได้โดยใช้เวลาแค่หนึ่งปีจากปลาโลมาทะเลก็เป็นปลาโลมาน้ำจืดตอนที่เลี้ยงข่าวนี้ดังไปทั่วโลกในวงการของนักอนุรักษ์
อืม
สมาคมอนุรักษ์ปลาวาฬปลาโลมาเขาก็ติดต่อเข้ามา มามาขอมาขอดูคือจริงๆแล้วเจตนาเขาคือต้องการมาบีบบังคับให้ให้ปล่อยเพราะเขาเชื่อว่านี่เป็นการทรมานสัตว์อย่าง อย่างรุนแรงแน่นอนแต่พอเมื่อมาถึงเนี่ยฮะเขา เขาตกตะลึงมากว่าทำไมโลมาในบ้านสุขภาพจิตมันดีมากเพราะปลาที่สุขภาพดีกับไม่ดีเนี่ย มันดูทีเดียวมันก็รู้คือการแสดงออกของมันจะไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
นะ คือคือเขาทึ่งมากเขาก็อยากจะให้ผมให้ความร่วมมือสมาคมเขาโดย ยกย่องเชิดชูผมให้เป็นช่วยเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมเขา ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือปลาโลมาปลาวาฬในประเทศไทย ซึ่งยุคนั้นก็น่าเรียกว่าเป็นเป็นเป็นกลุ่มแรกๆถ้าจะมีขึ้นมาจริงในยุคนั้นนะแต่เมื่อเขามาแบบ
สันติวิธี
แบบสันติแล้วมาแบบในในเชิงในเชิงที่ให้เกียรติยกย่องเราอะฮะ
อืม
มันก็เลยทำให้เรามีคิดว่าเออมันก็อาจจะต้องต้องปล่อยเพราะว่าเป้าหมายที่ผมเลี้ยงตอนนั้นน่ะที่ผมอยากรู้เกี่ยวกับปลาโลมาในด้านการปรับตัวอยู่ในน้ำจืดการล่าการหาอาหารการดำรงชีวิตนะการการเรียนรู้ในช่วงนั้นน่ะผมได้ให้ทุนวิจัยนักศึกษาปริญญาโทเกษตรให้มาทำวิทยานิพนธ์เรื่องปลาโลมาเลย
อืม คิดดูนะ ตัวที่สองของพี่กิตคือเลี้ยงปลาโลมา คือคือผมผมเองมุมมองอย่างนี้นะ คือหลายๆสัตว์ที่พี่กิตเลี้ยงเองเนี่ย ธรรมชาติเราเองมันก็ไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่ กฎหมายเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ครอบคลุมแบบรุนแรง
ใช่
ได้ยินขนาดที่ว่าคนประมงจับมาขายได้ ขออนุญาตสวนสัตว์ก็ได้ละ
ใช่
ผมคิดว่าบางทีบางคนเขาเลี้ยงไว้เนี่ย คือเลี้ยงไว้สุขภาพจิตเขาดี ในธรรมชาติถ้าเกิดอยู่บางทีไม่เกินปีก็เสียชีวิต ไม่ว่าจะโดนใบพัดเรือหรือว่าอะไร มันไม่ถูกหรอกที่เราเอามันมาเลี้ยง แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะเราไม่ได้เหลือธรรมชาติให้เขาแล้ว ที่จะให้เขาอยู่จริงๆ ถูกไหมครับ ผมผมผมเองก็เลี้ยงสัตว์นะ แต่ผมคิดในธรรมชาติมันไม่ได้เหลือให้ให้ใครให้ให้สัตว์อยู่ได้ด้วยแบบ
ใช่
enjoyment แล้วอะครับ ตรงไหนที่เป็นอุทยานก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวไปหมด มันมันก็ไม่ถูกที่พี่กิตทำในมุมของผม แต่ถ้าพี่กิตทำเพื่อการศึกษาแล้วก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ผมเองก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
คือเลี้ยงเนี่ยเพื่อให้เราต้องการเก็บข้อมูลมันให้ได้มากที่สุดในแง่ในแง่ต่าง
นะครับ สุดท้ายพี่กิตก็ปล่อยทั้งสามตัวนี้เลยที่
ๆใช่
ที่แม่น้ำไหนนะครับพี่กิตไปปล่อย
ที่ปากแม่น้ำบางปะกง
ส่วนตัวที่สาม
ตัวที่สามเป็นปลากระเบนราหูนะกระเบนราหูก็คือกระเบนยักษ์ของของของไทย
ครับ
นะซึ่งมีขนาดใหญ่มาก <coughs> ในยุคที่ผมทำปลาแม่น้ำเพื่อเป็นธุรกิจส่งได้มีโอกาสเจอปลากระเบนราหูหลายครั้งซึ่งมันน่าประทับใจมากที่ประเทศเราในแหล่งน้ำจืดนะฮะมีปลาที่ใหญ่ยักษ์ได้ขนาดนั้นแล้วในตอนนั้นปลากระเบนราหูยังไม่มีชื่อเป็นทางการยังไม่มีชื่อวิทยาศาสตร์ตอนนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะฮะที่ผมได้ปลากระเบนราหูครั้งแรกแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกับอาจารย์ที่เกษตรแล้วก็มีฝรั่งที่เป็นเป็นมินกรน่ะคือประเภทนักวิชาการที่หาหาปลาตั้งชื่อปลานะฮะก็มีการพูดถึงปลากระเบนราหูซึ่งเขาก็ศึกษาของเขาเขาต้องการเก็บตัวอย่างเพื่อมาตั้งชื่อชนิดใหม่
อืม อืม อื้อหือ
ตอนตอนนั้นปลากระเบนราหูยังไม่มีชื่อ
ครับ
ยังใช้ชื่อเดิมซึ่งเป็นชื่อที่พ้องมากับปลาจากจากบอร์เนียวมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งเขาซึ่งเขาเชื่อว่าปลาจากเมืองไทยจากแม่น้ำไทยมันน่าจะต่างกันในระดับที่เป็นคนละชนิดกันได้เขาก็เลยให้ผม ช่วยเก็บตัวอย่างปลาราหูให้หน่อยเพื่อมาตั้งชื่อมามาจำแนกชนิดผมก็ใช้เวลาหาให้เขาอยู่หลายเดือนนะฮะในที่สุดก็ได้ตัวอย่างปลาราหูต้องเรียกว่าเขาเรียกโฮโลไทป์ก็คือปลาต้นแบบของโลกตัวแรกของโลกปลาราหูตัวแรกของโลกจุดเนี้ยทำให้ผมประทับใจเพราะว่าปลาราหูคือปลายิ่งใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งของโลกในการบันทึกอย่างเป็นทางการว่าผู้ที่จับได้คนแรกก็คือกิติพงษ์จารุธานิน ส่วนชนิดที่สี่นะฮะ คือยุคนั้นเป็นยุคที่ผมกำลังบ้าปลาแม่น้ำคือปลาเป็นธุรกิจผมคือตะเวนหาปลาจับปลาจากทั่วแหล่งน้ำทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็ผมสนใจพวกปลาถ้ำ ทุกชนิดนะผมเพราะว่าปลาถ้ำเป็นปลาที่มันมีเอกลักษณ์ในตัวมันไม่มีตาความเป็นอยู่มันต่างกับปลาข้างนอกอย่างสิ้นเชิงแล้วตอนนั้นมีข่าวเขาเจอปลาถ้ำกันที่กาญจนบุรี
อืม
ผมก็ไปเก็บตัวอย่างมาเมื่อผมส่งตัวอย่างให้กับ กับทาง ทางนักวิชาการทางด้านนี้
ครับ
เขาก็ตรวจเช็คยืนยันแล้วว่าเป็นชนิดใหม่เขาก็ตั้งชื่อให้ผมเป็นปลาข้อถ้ำจารุธานินนะ
ใช้นามสกุลของพี่กิตเลย
อ่านะ นะ
นะครับ
ครับนะปลาถ้ำไทยทุกชนิดตอนนี้
อืม
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งคนทั่วไปครอบครองไม่ได้
อืม
แล้วก็เป็นปลาที่เลี้ยงยากมากครับ
นะครับนี่คืออันดับที่สี่
อ่ะ
และอันดับสุดท้ายอันดับที่ห้า
อันดับที่ห้าก็ยังเป็นปลาอีกก็คือปลากระเบนกิติพงศ์ นะปลากระเบนนะ
ชื่อเลย ชื่อพี่กิติพงศ์เลย
ครับก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นกระเบนกิติพงศ์
ถ้าเกิดสักครั้งหนึ่งผมอยากจะจับปลากระเบนกิติพงศ์ได้ ผมต้องไปจับแถวนั้น
ทุกวันนี้ที่แม่น้ำแม่กลองยังพอยังพอมีตัวแต่ว่าก็เป็นปลาที่หายากแล้วก็อีกสักสิบยี่สิบปีก็คงใกล้สูญพันธุ์นะฮะ
สัก อี พี หนึ่งผมก็จะเชิญพี่กิตไปจับปลาพี่กิตสักรอบหนึ่งดีไหมท่านผู้ชม
นะ
<laughs> อีกสักรอบหนึ่ง
แต่ว่าน้อย
ตัวนี้มีการซื้อขายกันไหมครับ
ได้ฮะพวกนี้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่สัตว์ที่ผิดกฎหมายไม่เหมือนปลากระเบนราหูซึ่งห้ามซื้อขายหรือปลาถ้ำก็ไม่ได้ปลาถ้ำก็เป็นสัตว์ป่าที่ที่ซื้อขายไม่ได้
อืม ครับ
นะแต่กระเบนกิติพงศ์ยังเป็นปลาที่ซื้อขายได้
ก็ ที่ท่านผู้ชมได้ยินมาเนี่ยก็คือเป็น Big Five ของพี่กิตเรานะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมใช้คำว่าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับไทย หลายๆอย่างเนี่ย สภาพก็คือใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีอยู่อย่างที่แจ้งไว้ว่าในเป็นของคนไทยเอง โลมาถ้าเกิดเดี๋ยวผมให้ทางทีมงาน tie-in นิตยสารนี้ให้ดูนะครับ ปีฉบับ สองห้าสามสี่ เดือนมิถุนายน ก็คือเขาบอกว่าคนเดียวบนโลกที่มี dolphin as pet เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ราหูก็เป็นคนแรกที่จับปลากระเบนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาถ้ำอีกตัวหนึ่ง ก็คือใช้ทั้งชื่อพี่กิติพงศ์กับนามสกุลของพี่กิติพงศ์เองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่แกทำมาเนี่ยมันคือประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย วงการสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์น้ำละกัน คือถ้าเกิดไม่มีพี่กิติพงศ์ก็คงไม่มีหลายๆปลาที่เราได้ยินเหล่านี้ หรือวันนี้ผมเองก็คงไม่ได้โชคดีพอ หรือท่านผู้ชมวันนี้ที่ยังได้มาบ้านพี่กิติพงศ์อยู่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ได้มาเห็นสัตว์บางอย่างที่ไม่สามารถหาชมได้แล้วในธรรมชาติ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างคงไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ ปีก็คงจะหาชมไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่คนเราเก่งมากในการสร้างและก็เก่งมากในการทำลาย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้ชมคลิปนี้ ชอบกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่กิติพงศ์จบท้ายเขาเรียกว่าความรู้สึกดีๆ กับประสบการณ์ดีๆ ให้คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆ
อ่า ครับ
สัตว์น้ำไว้หน่อยว่า มันมันมีความสุขยังไง แล้วก็ควรจะทำยังไงต่อในอนาคตกับสิ่งเหล่านี้
ครับคือสัตว์พวกนี้มันมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าเราเลี้ยงเนี่ยเราควรจะต้องศึกษาหาข้อมูลนะแล้วก็ให้ความเอาใจใส่เลี้ยงอย่างมีความรับผิดชอบ ถ้าเป็นตัวหายากหรือยังไงก็ควรจะใช้ให้เกิดประโยชน์ในแง่วิชาการหรือแง่เป็นความรู้ สมมุติสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยมันตายนะฮะแทนที่เราจะทิ้งไปเราก็ควรจะติดต่อกับหน่วยงานตามมหาวิทยาลัยตามอะไรหลายที่เขาก็ยินดีรับนะฮะตามตามพิพิธภัณฑ์
อืม
ซึ่งเขาจะเก็บซากพวกนี้เป็นตัวอย่างไว้ศึกษากับคนรุ่นต่อๆไปนะคือเท่ากับสิ่งที่เราเลี้ยงมาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์สูงสุดแม้กระทั่งมันตายไปแล้ว
ครับ อืม
นะฮะก็ก็คืออยากอยากฝากตรงนี้ แล้วก็การเลี้ยงสัตว์เนี่ยคืออย่าเอาไปปล่อยเมื่อเราไม่ไม่ต้องการแล้วนะฮะการการการปล่อยสัตว์ในธรรมชาติทุกวันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ต้องการก็ควรจะติดต่อหาผู้ที่รับช่วง ซึ่งเขาเข้าใจดีเกี่ยวกับสัตว์อย่างนั้นว่ามันควรจะอยู่ยังไงหรืออะไรยังไง
ครับ
หรือมอบให้หน่วยราชการหรือสวนสัตว์หรืออะไรที่มันมันเขารับไปดูแลต่อได้ คือเลี้ยงก็เลี้ยงอย่างมีมีความรับผิดชอบนะฮะอย่าเลี้ยงเป็นแฟชั่นผมว่าไม่ไม่เหมาะสม
อืม
แล้วมันก็ไม่ยั่งยืนเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เบื่อ
อืม
แล้วสัตว์นั้นก็จะไม่มีที่ไปให้มันที่เหมาะสม สัตว์ก็ต้องรับทุกข์ทรมานไป
อืม
นะฮะ
ก็สำหรับรายการวันนี้ MADCEO คุยเปลี่ยนโลกกับพี่กิตนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังรับดูแล้วศึกษาต่อ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่กิตมากที่วันนี้เข้ามาร่วมรายการกับเราขอบคุณครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ